เห็นบนมือแล้วกูเครียดเลยว่ะ
แลนแพ้แล้ว
เข้าใจนะครับ
กูเกลียน
กูเกลียน
ผ่านนะ ตี
อ่ะครับ
มันเฟดเสร็จ ผ่านนะ
โอ้ฉุดเยอะจริงๆเลยผ่านเลย ฉุดเขาเยอะจริงๆเลย
โนดอ โอ้ shit
ไปถ่ายหน้าดิ แค่นี้ก็อายอยู่แล้ว
อีกสอง โอ้ อีกสาม
เท่าไหร่
สองพันห้า ผ่าน
และ
ไม่คุย เฮ้ย
เดี๋ยวนะครับเขาจะเปิดอะไร
แลนกูเจอเพื่อนเก่ามึงอะ โมโยการเดียน
โคตรเครียดเลยเรื่องโกโยโคตรเครียดเลย
เขานึกว่าแลนมันจะหยิบไอ้กล่องนี้มาเว้ย
ออกมาไปนะออกมาออกมา ออกมา
แล้วมันจะเปิดออกแล้วทำไมการ์ดกูหาย
อุลตร้าแมนหรือเปล่า
ตอนลง
พระเจ้าไปแล้ว อุลตร้าแมน
ผ่านเลยครับ
แลนแลนใส่ได้แล้วแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้โดนกูดีกว่าเฮ้ยเป็นไงครับ
เฮ้ยแลนใส่ได้แล้วแหละ
ฮะ
ใส่ได้
แป๊บนึงดิ เฮ้ยเป็นไงครับ งงเขากินเลย
เจ้าของแม่งก็งง
ใครครับใคร
เจ้าของแม่งก็โง่ คนเล่นแม่งก็โง่ เด็กแม่งก็โง่ ตรงๆคือแม่งโง่ทั้งคนทั้งเล่นทั้งคนทั้งเด็กอะ
ตีนนี่กูตีน
โง่ไอ้ทั้งกลุ่มสุทธิยูเกียแหละ
เฮ้ยไม่ใช่ดิกลุ่มเรามัน
โง่ทั้งเด็กกันแหละ โง่ทั้งคนเล่นทั้งเด็กทั้งกลุ่มอะ
ยังไม่มีใครรู้จักใน Facebook เลยเฮียมีมีแต่กลุ่มพวกเรารู้จักกัน
ก็มาสุทธิ yugioh
ฮะ
ก็มาสุทธิ yugioh
บ้าแล้วถ้าเราทำเป็นกลุ่มเปิดไม่ไม่เราใช้กลุ่มนี้แล้วเออ
เปิดพ่อมึงสิ พญานาคยูกิ คิดได้ยังไงเนี่ย
โดนแล้วแหละ
คาร์บอน
โดนแล้วแหละ
ไอเด็ก
ดูฝีหน้าคนเล่นนะครับตอนนี้
ไอเด็กไอเด็กมอนเหลือง
ปีด
หน้าเขาฟิตมาก
พิทักษ์โลก
ไอเด็กมอนเหลือง
คนเลยหนักหัวมึงเหรอ
ตีตี
อัศวินพิทักษ์โลก
เจ็บหนักแล้วครับคุณแลน
ทำไมพิทักษ์โลก
ประธานสุทธิยูกิโอ
แปดร้อยครับ
ผ่านครับ
จะตายหาแล้วน่ะ
ไรเหลือแปดร้อย
ขายไปชัดๆเสือกับมังเสือกับไอ้เหี้ยนี่
เครื่องบินมาแล้ว
เอาละกันดั้มกูไปแล้ว เอฟเฟกต์เฮ้ยไปไหนบ้างวะ
เปิดอะไรเรามาดูกัน
มาติดประตู เอาละ
สามดาวดีวายดาร์กโล
ปลาสวาย
อ๋อไม่ใช่ เอามาจากรีมูฟด้วย งานงอก
ทำอะไรไม่ได้แล้วโฮปโฮปเลยโฮปช่วยคุณได้
โฮปโฮปโฮปเอาโฮปใช้คุณได้
โฮปความหวังคุณอยู่กับคุณ
โฮปใช้คุณได้หรือเปล่า
คุณจะเอาหรือไม่
สี่ครับ
ศรัทธาในตัวโฮปมากไหม
สองพันห้า ผ่านครับ
ตอนนี้เกมได้พลิกแล้วโฮปกับปลาสวาย
โฮปกับปลาสวาย
ฟังอะไรอ่ะ
พันแปด
อีกไม่นานปลาสวายก็จะไป
บ้ามันมีโฮปอยู่อย่ากลัว
แล้วยังไงถ้ามันตัดคุณขึ้นมาจะเป็นยังไง
ปะตัดตัดเอฟเฟกไม่ได้
ตัดไม่ได้
อืมเป็นไม่ได้
ตัดไม่ได้
เอ่อเอาสักตัว
โอเวอร์เลยสักใบหนึ่ง
ฉลาดครับ แล้วเดี๋ยวโฮปจะไปแล้ว โฮปจะไปแล้ว ถอดอีกอันนึงก็ไปแล้วโฮปอ่ะ
อย่ากลัวอย่าอย่ากลัวเว้ย มีปลาสวายอยู่อย่ากลัว อีกสักพักหนึ่งก็จะก็อยู่ในกระทะแหละปลาสวาย
ปลาสวายช่วยคุณได้
ปลาสวายปลาสวาย
ปลาสวายย่าไอ้น็อตช่วยคุณได้มันเดินมาตบโฮปมึงด่าย่ากูเหรอ
ไม่ได้เอาน็อตมาทั้งนี้
กูมาซื้อของ
นี่อะไรอ่ะ
หวยปลอม ซื้อทำอะไรซื้อมาให้ย่า
อ่า
นี่ตัว
มิซูโฮ
กูเริ่มกลัวแล้วว่ะออกมากูเริ่มกลัวเลย
พี่ไปเชื่อแม่งแม่งเล่นมั่ว
ไปซื้อเต็มเลย
ใช่ป่ะใช่ป่ะซื้อเต็มเลยเมื่อกี้ตอนกูเล่นแม่งก็อย่างนี้แหละซื้อเต็มเลย
เหี้ยการตก
ตัวละเท่าไหร่ห้าสิบ
อ่ะไปแพ้ชิบหาย มันเป็นการ์ดตำนานเลย
หนึ่งใบแปดเด็กโดนซอมบี้
ตอนนี้สนามคุณแลนงงมากเฮียอะไรมากมายก็ไม่รู้
คนเล่นก็งง
มันไม่ลงปกติ
ฮะ
ที่สีดาว
อุลตร้าแมนมาอีกแล้ว
อุลตร้าแมนตีครับอุลตร้าแมน
ตายคู่ก็เข้าหมดอ่ะ
เอาละครับ
ตีตีตี
ถึงแล้ว
เกมปะ
เกมหรือเปล่าครับ จะเกมหรือเปล่า
ต้องเกม
เกมเรียบร้อยครับเรียบร้อยพันแปดสองพันสี่
แล้วครับ เรามาถ่ายหน้าคุณคนที่ชนะกัน
ตาย
เยสแลนชนะ
ไม่อยากจะเชื่อไอ้ที่นี่มันชนะได้ไง